เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าฮอระแกะใครวางเนี่ยเดี๋ยว
ไปไม่ได้เลยตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนวิธีการ
ดูตัวเกตดิ
พี่เกต
ดูตัวเกตดิ
เกตเด้งรัว
อาหารแมว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
เย่
เย่
พี่อะ
โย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 จีจี
ตอนนี้นิวคุงลดเหลือ 80% แล้วนะฮะ
เราต่อให้พวกเราสุด หรือเชื่อ
ผมว่าจะมีคนชนะบ้าง
ตรงนี้สตาร์ทตรงนี้สตาร์ทข้างล่างสตาร์ท
โอ้ยนี่ต้องหาทางต่อขึ้นไป แล้วระวังคลื่นมหาชนจากด้านหลังนะครับ
เอาโต้ขึ้นไม่ได้เหรอโถ่เราก็
ไม่ได้
ได้
บ้าเลย
ไม่ ให้เขาขึ้นไป
ขึ้นแล้วอีวาไปแล้วไปขึ้นแล้ว
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไปโผล่ข้างหลังนะ
โอ้ไม่มีใครโต้ขึ้นกับเราเลย งอน
กระต่ายหุ่นยนต์
โอ้โห อ๋อ
เฮ้ยเราอยากตักโต้ขึ้นอ่ะ
โอเค ดูมอง
โอเคเอาดีเหรอคะ ใจเย็นๆนะคะ
โอ้ my god ตรงนั้นมัน
โอเคไปแล้วเราจะโต้ขึ้น
ตรงนี้จะไปได้หรือเปล่าวะ
โย่
ไปแล้วโต้ขึ้น
เอื้อ
ไปพี่นิวไปไป
ไป
เฮ้ยไม่เอาไม่บายไม่บาย
เอื้อ
เย้คนแรก
จากนี้ก็ได้
ไม่
ตกไปพี่นิวตกไป
ไม่ตก
ถึงโต้ขึ้นก็เท่านั้น
underdog สองคนเลย
เอื้อ
เขามีโต้ขึ้นด้วยอะ
อืม
ไม่ค่อยนะพี่นิว
รู้จะไปไหนอย่า
รู้จะไปไหนอ๋อต้องขวางคนทางมันไปแล้วแบบ ขวางไม่ตรงนี้เลย
เดี๋ยว
โอ้ยเขายังไง
มาจากเกมนี้โตขึ้นกันพี่กิตโตขึ้นกัน
ไม่ไปแล้วไม่เอาโตขึ้นแล้ว
โอ้โหมันไหลขึ้นในตัวจำ
มันดูดอ่ะ
ไอ้ลืมโอ้ my god
เอ็นสู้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 
ได้อยู่เอาเอ็น
เอ้ยพี่เกตเอาอ่ะ
เฮ้ยเรารอดเรารอด
ขึ้นมา
มาขึ้นแล้วอีกขึ้นแล้ว
มีขึ้นว่ะ โฮไรโฮไร เราลืมแต่งตัวเลยนะ
ถึงตัว
เย้
comeback ทั้งคู่เลยโอ้
เป็นม้าโป
ที่เสมอรอบเดียวเลยแม่เจ้า
เอาอาหารแมว อาหารแมวอาหารแมววิสกัส เอ๊ะ
โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
เฮ้ยรอด้วยดูโค้งอยู่
เฮ้ย
ไปแล้ว เขากระเด็น เอา
เฮ้ยเขาได้ไงวะ
พอดีตัว
เฮ้ยเราได้แถบโอ้โหสองแถบเลยเหรอ
แถบโดนอะไรวะ
เอ๊โดนอะไรอ่ะ
โดนผมกับพี่เกสไงมันวิ่งอยู่ปากแค่ไหนไม่รู้
อ้าว
ไปเลยเห็นคนขึ้นมาทางเนี้ย
โอ้โหบล็อกเลยว่ะ
หัวบล็อกพี่นิวจะขึ้นยังไง
เฮ้ยเราบล็อกนี้มั่ง
บล็อกทุกทาง
ไปแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เราต้องเอาเหรียญเหรียญเอาเหรียญเอาเหรียญ
เหรียญเหรียญเหรียญ
เหรียญเหรียญเราได้เหรียญแล้วเอา
ต่อไปมีอาหารแมวขั้นกลาง กินอาหารแมว
คือเย้
กินไปหมด แย่งของ
งอ พี่จิตเต็มรถเหลือ 90%
เอา เฮ้ยเราต้องเตรียมรถ 90% ห้ามโอ้โห
พี่เกสผมตั้งกับดักแล้วพี่เปลี่ยนที่พี่เปลี่ยนที่ผมตั้งตรงนู้นแล้ว
เข้ายากกว่าเดิมแล้วนั่น
ไป
เลย
โอ้
ไป
ไหลตัวมาแล้ว
ทำไม
ผมให้เกียรติพี่เกสไปพี่เกสเขาไปก่อน
ไม่ยากขนาดนั้น
ไก่โดนถังปัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
อันน่า
อันน่า
จะแซงได้ไงไม่ได้หรอก เฮ้ยน้ำฉีดปี๊ด เฮ้ยฉีดไปไหนดี
ต้องสกายอิง
วางอย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรคือโคตรเยอะโคตรใหญ่ สวัสดีออกไม้
หลังใคร เฮ้ยติดชิบหายแล้ว
อึดอึดอึด
เอาโดนไฟน้ำเฉย ไงงั้น
เอาเขารอดคนเดียวเหรอ
พี่กินอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่
อุ้ยอาจารย์
เอาไป
เอา
เขาหายไปเลย
ธรรมดา
พี่กิต
หายไปกับสารม อุตส่าห์หนีรอดขึ้นมาได้ อันนี้ต้อง advance นิดนึง จะขึ้นไปจริงๆเหรอ เฮ้ยเราต้องเอาบ้าง
ขึ้นจริงขึ้นจริง
เฮ้ยวิ่ง ไม่
อ้าวเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอ
เอ็นได้คู่
ตัวโดดเลย
เอ็นสู้
น้ำเหนียวด้วยโอ้โห
น้ำผึ้งเดือนห้า
น้ำผึ้ง โอ้โหแล้วดูชิงช้านรกนั่นดิดูชิงช้านรกนั่น
ชิงช้านรก
ชิงช้านรก
เฮ้ยไม่กระดาษนี้เกตมานำ อย่างนี้ต่อไปเกตต้อง 90% แล้ว
เก็บเงียบๆนี่เก็บเรียบนะคะ
พี่เกเขามาแบบมามืดอ่ะ
นี่
เอาไงดีวะ
เดี๋ยว
ไปไม่ได้แล้วล่ะ
เอามันขึ้น
เอ้ยยาก
พี่นิวบ๊ายบาย
โดนแทง
โอ้ยเกตหลบน้ำก่อนครับโอ้จังหวะนี้ โอ้เกตเหลือรอดคนเดียว
ลาก่อนเฮ้ยไม่ตายว่ะ
รอดได้ไงอ่ะไม่
เอาเหรียญไปเกต
ขโมยเหรียญขโมยเหรียญ
เกตระวังขึ้น
น้ำมาเกต
ขึ้นพี่เกตขึ้น
ยอมมาเกต
นอนรอความตาย
ก้มรอความตาย
โอ้ย
เอาหนามนั้นออกไป
เออระเบิด นี่ระเบิดตรงไหนดีน่า เอ
เอาไปพัดออกไปได้ไหม
นี่ออกไปดีกว่า ปุ๊ก
เลิกสิเกจ๋า ไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาให้ได้ ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ลงโอเค
น้ำซิมตูด
ขึ้นก่อน
เฮ้ย
ไปเลย
เอา
โอ้
พี่เกตมา
เกตนะ
ยาววะ เนียนเงียบเจ็บเรียบ
ดูดิ
ดูดิ
เออ แง่ มันไม่สูงไปหรอครับ
โอ้เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เขาเรียกว่าความไม่รู้ ลาบมัน
ประเด็นคือ จุดวาร์ปนั้นมัน
วาร์ปไปไหนอ่ะ เอ้าโอ้ย
เกือบ
มันขึ้นไม่ได้
วาร์ปมาเส้นชัยเลยวาร์ปนั้นน่ะ
ลุ้นมาก
โอ้โห
โคตรทางกับ
วิกฤตวาร์ปวิกฤตวาร์ป
โอ้โหค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
เขาวาร์ปเลยเขาวาร์ปเลย
วาร์ปมา
โดดเข้าวาร์ปนี่ฮาเลยนะ
พี่กิตลองเข้าวาร์ป
เย่ไม่เอาไม่เข้า
สว่าง
อุ้ยตามเกมมาแล้ว
เออ
อืม ปุ้ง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  นี่ขี่สองข้างเลยอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอย่ากู ทำไม ไม่
เออ
ไม่
ไม่โดน
ขอเขาบ้าง ขอผมบ้าง ลืมดูน้ำเหนียว
โ
อ้ย
เอาวะเอาวะ
สาม
เฮ้ยอาหารแมว เด็กๆถามพี่มันอาหารแมวตรงไหน
มีใครสักคนเอาระเบิดเคลียร์พื้นที่อ่ะ
พี่บอกอาหารแมวตรงไหนพี่ ระวังนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้โอ้
ระวังดักทางวับหรือไง
แต่ว่าใครว้าไป ไอ้เกโต ไอ้เกโต
ตายเลย ตายแล้วชนะเลย
ไอ้เดี๋ยวกู
จ้า
เกตเข้าชนะ
ใจเย็นใจเย็น คือ
นี่คือเกตชนะได้เหรอ
น่าจะ
ยังไม่โซโล่
โอ้โห
ไม่โซโล่ได้เกือบตามตาท้ายชิคเป่งแล้ว
นี่
ต้องวาร์ปไม่วาร์ป
ห้ามวาร์ปด้วย นี่เหรียญอยู่นี่ครับ
เก็บได้หรอก เก็บได้นะแต่ว่าต้องรีบ เอาวะมาลองดูกัน
ไปแล้วเราไม่สนแล้วเราไม่สนแล้ว
อึ๊บอึ๊บ
ไม่
เย่
เฮ้ยเดี๋ยวคุกไปตั้งเมื่อไหร่วะ
โห มีความหมุนด้วยประเด็น โอเค
นี่ไม่มีใครเห็นผมเลยว่าผมถึงแล้ว
ไม่เห็นนะสิ
ไม่ว่างดู เห็นได้โอ้ได้ comeback ด้วย
เห็นได้คุม comeback ป่ะ
เอาตังค์มาถึงจะชนะได้
เจ๊ต้องขวางทางไม่ให้เขาเข้าให้ได้
นั่นแหละ
เก็บแท็บด้วย
ปิดรูเลย
พี่กีจะไม่พี่กีทำผมแบบนี้
เพิ่งเห็นรูเมื่อกี้แอะมีรูนี่หว่า
พี่ดูดิว่า พี่กีทำร้ายมากอ่ะ
อืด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 ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ้โจ้ฮอระแกะใครวางเนี่ยเดี๋ยว
ไปไม่ได้เลยตรงนั้นน่ะ เลยเปลี่ยนวิธีการ
ดูตัวเกสดิ
พี่เกตเป็นไรครับพี่
ดูตัวเกสดิ
เกสเด้งรัว
อาหารแมว
เกสบอกว่าเน้นฆ่าคนอื่นมากกว่า
นี่ใครได้คะแนนครับอีกสองอีกตาเดียวตาสุดท้ายแล้วนะ
ตาสุดท้ายครับ
ถ้าเกิดใครไม่มีใครได้คะแนนคือพี่เกตชนะแน่นอนนะ
เราต้องฆ่าพี่เกตก่อนอย่าให้พี่เกตเขาชนะ
คือยังไงถ้าเกิดฆ่าทุกอย่างมันก็ตายหมดแล้ว
อาจจะ
พี่นิวตาพิเศษเห็นนะ
ใจเย็น
ตาพิเศษเห็นนะ
อย่ารีบอย่ารีบ
ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายซ้ายซ้ายอีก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 นั่นรู้นะ
คือ เกสชนะนะอย่างนั้นเกสชนะนะนั่นไงจบแล้วไงเกสชนะครับผมโอเคเกส 90%
โตขึ้นกัน
อ่า
ว้าย
ผมต้องพยายามเป็นสุดท้าย
พี่นิวดับพักการจัดการโชว์
มีลำวงโชว์ด้วย
เฮ้ย
ไปมันไหลวะ
มันเหยียบได้ทีเดียวแล้วร่วง
เย้
ไก่ชนะ ไก่หัวน้ำเงิน
ไก่เมฟ
ไก่เมฟ
วู้ฮู้เสียงโคตรแมนเลย
เก็บเป็นลดแต้มตัวเอง 10%
ไป ลดคนชนะลดแต้มตัวเอง
ลดยังไงอ่ะ
เอ้ลบ10อ่ะ ทีนึง
ตอนนี้ก็
โอเค
ทีเดียวพอทีเดียวพอ กิด
นะ
ไป
อะไร
มีด่านที่ยังไม่เล่นเลย
เมทัลเมทัลเมทัล
โรงงานเหล็กนะ
นี่
มันบ้านเกิดกระต่ายวะเนี่ย
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย น้องๆอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย